สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ก่อนอื่นเลยต้องกล่าวขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามกันมา ซึ่งหลายๆคนอาจจะติดตามผมจากคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบเลย บางคนติดตามผมเพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ ชาเขียว คอนเทนต์เกี่ยวกับมัทฉะ หรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ gaming gear หรืออะไรต่างๆ แล้วส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าหลายๆคนติดตามช่องนี้เพราะว่าพอดแคสต์ที่ผมเคยทำเมื่อหลายปีที่แล้วก็คือเรื่องคนคลั่งรักพอดแคสต์จริงๆอ่ะถ้าย้อนกลับไปนะตอนนั้นอ่ะมันคือจุดเริ่มต้นของความคลั่งรักของตัวเองนี่แหละเลยอยากที่จะออกมาพูดอะไรสักอย่าง มันเหมือนเป็นการระบายความรู้สึกความคิดของตัวเองข้างใน ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เรา รู้สึกว่าความรักของเราแม่งแย่มากๆเลยอะความรักของเรามันไม่ดีเอาซะเลย ซึ่งมันก็ผ่านมานานแล้วฮะ ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลาที่มันผ่านไปกับเรื่องราวแล้วก็ความคิดหรือสิ่งที่ตัวเองคิดตอนนั้นน่ะ มันก็ถูกสื่อสารมาในรูปแบบของการพูดไปในพอดแคสต์คนคลั่งรักแบบยาวๆ อาจจะไม่ได้มีสคริปต์ที่ถูกเขียนเอาไว้เพื่อจะแชร์เรื่องราวต่างๆ ในแง่มุมที่มันได้ถูกกลั่นกรองมาแล้ว มันเป็นเพียงข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบๆที่เป็นความรู้สึกซะมากกว่าที่เป็นความคิดของคนคนหนึ่งที่มีต่อความรักในรูปแบบหนึ่งเป็นความรู้สึกที่มันมีแล้วก็อธิบายไป ที่พูดมาทั้งหมดก็เพราะว่า ผม มีคอนเทนต์ที่อยากทำค่อนข้างหลายแบบแล้วก็รู้ตัวเองดีว่าเป็นคนที่ทำอะไรหลากหลายอย่างอยากทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่สิ่งที่ชอบมากๆที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือชอบพูดแล้วก็อยากสื่อสารกับคนฟังให้รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะมีความรู้สึกยังไงก็ตามแต่ในชีวิตไม่ว่าคุณจะรู้สึกดีหรือว่าแย่ไม่ว่าคุณจะกำลังเจอกับอะไรเนี่ยมันมีคนที่เจอเรื่องราวแบบคล้ายๆกับคุณอยู่เหมือนกันมันอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเจอแบบเรื่องราวเดียวกับคุณทั้งหมด แล้วสามารถที่จะเข้าใจคุณได้แบบ 100% มันไม่มีคนแบบนั้นบนโลก เราไม่มีโคลนนิ่งของตัวเองที่เจอสถานการณ์ทุกอย่างเหมือนกับเราแล้วก็มีความคิดเหมือนกับเรา แต่มันก็มีคนที่เจออะไรคล้ายๆกันเวลาเราอกหักก็มีคนที่อกหักอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับเราเวลาที่เราเสียใจกับอะไรบางอย่างต้องสูญเสียคนที่รักต้องเจอกับเรื่องราวยากๆในชีวิตมันก็มีหลายๆคนที่เจอกับเรื่องราวยากๆในชีวิตเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับเราและนั่นคือสิ่งที่ผมชอบในการทำมาตลอดผมรู้สึกว่าผมชอบที่จะทำพอดแคสต์แล้วก็พูดแล้วก็สื่อสารกับคนฟังในแง่มุมของคนหนึ่งที่ไปเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาแล้วอยากแบ่งปันไม่ได้แบ่งปันในแง่มุมของคนที่รู้ทุกอย่างแล้วอ่ะไม่ได้แบ่งปันในแง่มุมของคนที่ เข้าใจทุกอย่างบนโลกแบบเจนสนามทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้แบ่งปันในฐานะของครูแต่เราแบ่งปันในฐานะของนักเรียนที่ แชร์ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเหมือนกัน ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนตรงนี้อีกครั้งที่กดติดตามแล้วก็กด follow กันไป ไม่ว่าจะด้วยคอนเทนต์อะไร ก็อยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนด้วยว่าตัวผมเองอะ มีความคิดที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างก็อาจจะยังค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกัน ซึ่งโปรเจกต์นึงที่อยากทำเลยก็คือพอดแคสต์เกี่ยวกับมนุษย์เป็ดเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นมนุษย์เป็ดที่มี multi-skill แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรแบบโดดเด่นไปทางไหนในสักทางหนึ่งก็เลยอยากจะมาทำพอดแคสต์ยาวๆซึ่ง <laughs> พูดซึ่งหลายทีจังคือพอดแคสต์เนี่ยหรือว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกตัวบอกหนึ่งกำลังจะบอกทุกคนว่าผมอ่ะอยากที่จะทำพอดแคสต์เกี่ยวกับมนุษย์เป็ดนะฮะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะส่วนใหญ่คลิปคอนเทนต์ยาวๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำแต่ว่า ก็อยากจะลองดูว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจริงจังกับมันน่ะมันจะสามารถกลายเป็นอาชีพได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะกลายเป็นอีกแหล่งรายได้ของเราได้หรือเปล่าก็ฝากติดตามกันไว้นะครับทุกคนสำหรับที่คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีไหมขอบคุณนะที่กดติดตาม บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ